เฮาสิมากินขนมจีนแกงเขียวหวานกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง มาเบิ่ง แกงเขียวหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แวบ เป็นจั่งใด หน้าตา น่ากินบ่ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มากินนำยายซิมเด้อ บัดนี้เด้อ เตรียมถ้วยมาเรียบร้อย มากินกันหลายๆ คนเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมถ้วยมาเผื่อแล้ว มา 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 กินนำกันจ้า
เอา 10 บาทจ้า
เออ เอา 10 บาทดิ อันนี้ 5 บาทเด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าปากแหว่อยากกิน 10 บาท ให้สองหัวจ้า มา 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 แซ่บ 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 แซ่บคัก มา มา มากินข้าวปุ้นนำกัน กินข้าวปุ้นนำยายเด้อ อันนี้ผักอะไรเนี่ย ผักอีหยังเนี่ย
ที่เรากำลังจะเข้าปากมันห่วงให้เราถอย เดี๋ยวถอย
แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ตานุกูล กินข้าวปุ้นฟังเพลงม่วนๆ น่ะ
แซ่บแซ่บ มา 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 เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้ข่าวน้องมีแฟนใหม่
มา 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 คุณยายจูมาอีกแล้วคุณ ป๊าด กินเบิดบ่เนี่ยยาย คือคักคือแน่แท้ ย่านแต่บ่เหลือวะ ป๊าด เอา นี่ของคุณยายจูเด้อนี่เด้อ มา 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 เอานั่ง นั่ง นั่ง อันนี้ของยายซิมมันถ้วยที่สองเด้อพี่น้อง